ทีมงานตัวพ่อและใต้สงขลาครับไปดูทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้ที่นำโดยทวีศักดิ์บุญเศรษฐ์อภิชาติพรหมสงฆ์ กู้ชีพอบต.สะท้อนและก็กู้ชีพอบต.ท่าประดูอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ไปย้ายงูจงอางอีกแล้วครับ ตัวนี้อยู่ที่หมู่ 4 ตำบลประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับทีแรกก็ขับเฟอร์รารี่ ขับแลมโบกินี่ไปครับขับไปคนละคันครับทีมงานตัวพ่อขับตุกๆครับตามไม่ทัน <laughs> แต่ว่าสุดท้ายทั้งแลมโบทั้งเฟอร์รารี่ต้องจอดครับเพราะว่าดูสภาพครับ เข้าไปลึกเลยครับถนนลูกรังขรุขระครับ นี่ดูครับลำบากครับตัวนี้เข้าไป ในป่ายางครับลึกเลยครับ ลึกแค่ไหนก็ไปถึงครับ ไปแลมโบแล้วไปกระบะแล้วไปเฟอร์รารี่แล้วก็ยังไม่ถึงครับต้องเดินอีกครับเดินไปอีกหลายสวนเลยครับ เดินผ่านสวนยางไปอีก 2-3 สวนครับชาวบ้านเขาพาไปครับ เจ้าของสวนยางครับ บอกว่าไม่ไหวแล้วมาช่วยทีงูจงอางมันมาวางไข่ที่ในกอไผ่ข้างๆสวนยางฉันไม่รู้อีขีดปลือครับโอ้โห ดูครับ ผ่านสวนยางไป3สวน ห้วย ต้องข้ามห้วยด้วยครับโอ้ลำบากครับตัวนี้ลำบากจริงๆกว่าจะถึง
ได้ครับ
อดทนจริงๆครับทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้จะไกลยังไงจะอยู่ที่ไหนไปหมดครับ ดูสภาพพื้นที่เลยครับแม่ ดงจงอางเลยครับแบบนี้ครับเป็นกอไผ่และก็เป็นป่าไผ่ป่ายางนี่จงอางชอบอยู่ใกล้น้ำนี่แม่วิมานเลยครับวิมานเลย อยู่ตรงไหนครับถึงหรือยัง3สวนแล้วยังไม่ถึงตั้งยางอ่อนยางแก่ <laughs> ต้องระวังครับ พอใกล้ๆถึงนี่ต้องเงียบเลยครับนี่น่าจะเป็นกอนี้นะครับใช่แล้วครับมันเลยน่าจะกอนี้แล้วครับ
มัน
อยู่ไหมครับ ถ้าจะไม่อยู่ครับคืองูรังงูจงอางรังนี้นะครับ ทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้มาดู2วันแล้วนะครับนี่เป็นวันที่2นะครับวันแรกมาดูไม่พบแม่งูครับวันที่2ก็มาดูอีกครับ ก็ไม่เจอครับไม่เจอ ยังไงก็ต้องดูรอบๆครับประมาทไม่ได้ครับ มันอาจจะไม่อยู่ในรัง แต่ว่ามันอาจจะยังอยู่รอบๆครับ
ไม่รับหน้าที่
อยู่ไหม อัสสลามุอะลัยกุมหวัดดี ไม่มีเสียงตอบครับ ตั้งให้สลามแล้วทั้งหวัดดีแล้ว Hello good morning <laughs> ทักทายเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ก็ไม่มีเสียงตอบสักฟู่นะครับไม่มีเสียงขู่มาเลย มีแต่รังครับนี่ครับลักษณะของรังงูจงอางมันก็จะพูนพูนนูนนูนแววแววครับนี่ครับสังเกตดูนะครับคือเขาจะเลื่อยๆไปรอบๆนะครับ ไม่มีครับไม่มีแม่งูครับมีแต่คราบงู ที่อยู่บนรัง โอ้ดูจากคราบงูนี่ใหญ่ใช้ได้ครับนี่ ก็น่าจะสักพักหนึ่งแล้วครับไม่ใช่ว่าคราบสดๆนะครับ แม่งูไม่อยู่แล้วครับไปไหนแล้วครับหรือว่าตามผัวไปแล้วครับ <laughs> ถูกผัวทิ้งถูกผัวทิ้งให้ฟักไข่อยู่คนเดียวกูก็ไม่เอากูไปหาผัวใหม่ดีกว่า <laughs> ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วทีนี้ก็ทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้ก็ต้องตัดสินใจย้ายรังครับย้ายไข่ออกมา นี่ดูครับ อีกคนหนึ่งนี่ก็ต้อง ดูรอบๆครับ ว่ามันยังอยู่ไหม มีไหมบนต้นยางดูซิมีไหมเพราะว่าธรรมชาติของจงอางนี่มันหวงไข่ครับ ดีไม่ดีนั่งนั่งอยู่นี่แม่เหมือนในหนังครับอยู่ๆมาแพร่มตอกหัวขึ้นมานี่เอาไม่ตันเหมือนกันครับ ต้องดูดีๆชัวร์แล้วครับไม่อยู่แล้ว ดูไข่ครับ เยอะเลย งูจงอางนี่มันจะวางไข่อยู่ใต้ ใบไม้นะครับใต้ใบไผ่ มันจะเอาใบไผ่นี่มากบไข่ไว้ครับ ทำไมสังเกตดีๆนี่ ไม่รู้นะครับว่าเป็นรังงูจงอางนี่ครับได้มาแล้วต้องยกมาทั้งรังเลยครับ โอ้เยอะครับเยอะ นี่แต่แตกมานี่พลาดหมดนะครับ ต้องระวังนะครับการย้ายงูการย้ายรังจงอางนะครับ ต้องเอาใบไม้ใบไผ่นะครับไปวางรองไว้ในรังก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆหยิบทีละลูกทีละลูก แล้วก็เอาปากกามาทำเครื่องหมายการค้าวัดกากบาทครับว่ามันกี่ลูกกี่หน่วยกี่ฟอง รังนี้30ได้ครับ แม่ไม่อยู่แล้วครับแม่ไม่รู้ไปไหนแล้วครับอันนี้บอกไม่ได้แม่ไปไหนมา2 วันแล้วไม่เจอแม่ หรือว่าแม่ออกไปหากินไม่ตรงกับจังหวะที่ ทีมนี้ไปจับครับแต่ก็เป็นไปไม่ได้ครับปกตินี่มันจะหวงไข่หวงรังมันก็อยู่แถวๆนั้นละทุกครั้งทุกรังที่ไปจับมานี่ไม่มีพลาดครับจะมีแม่งูอยู่ตรงนั้นตลอดแต่ว่ารังนี้แปลกครับไม่มีแม่งูมีแต่คราบงูครับหรือว่าจะไปไหนแล้วครับ ทิ้งเลยครับแม่เจอจงอางหนุ่มรูปงามตัวไหนครับถึงตามไปเลยครับแม่ได้ผัวใหม่เรียบร้อยไปแล้วครับจงอางตัวนี้ก็หลังจากนี้ก็เอาไข่งูนะครับไปฟักให้เป็นตัวก่อนแล้วก็พาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับโอ้นี่ดูครับไข่งูจงอางนะครับไม่ใช่ว่าไข่ มดแดงไข่นกกระทาไข่ไก่ครับจะหยิบกันง่ายๆครับต้องระวังครับ